คนขี้เมื่อยย่านเอกชัยบางบอนค่ะวันนี้มดพามาร้านนวดธารานวดเพื่อสุขภาพค่ะใหญ่ที่สุดในย่านบางบอนเลยก็ว่าได้นะคะมาดูข้างในกันเลยค่ะ ความเมื่อยล้าที่เราเจอจากภายนอกที่เราทำงานที่นี่นะคะเปิดให้บริการนวดเพื่อสุขภาพแบบครบวงจรเลยค่ะเดี๋ยวมดจะพามาเดินดูห้องนวดแต่ละห้องเลยค่ะบรรยากาศนะคะข้างในเนี่ยถือว่าผ่อนคลายมากๆเลยนะคะเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรารีแลกซ์แล้วค่ะกับบรรยากาศข้างในนะคะที่ธารานวดเพื่อสุขภาพมีบริการห้องสำหรับลูกค้าที่มากันเป็นกรุ๊ปด้วยนะคะและที่สำคัญถ้ามากันเป็นคู่ก็มีห้องบริการที่อยู่ชั้นสองให้บริการแบบคู่ไม่ต้องนอนรวมกับใครด้วยมาดูกันเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลยอยากนวดแล้วอะ ความรู้สึกของมดอะเข้ามาในห้องนี้แล้วหรือว่าเข้ามาในสถานที่นี้แล้วอะค่ะรู้สึกว่าความเมื่อยล้าที่เราเจอจากภายนอกที่เราทำงานหรือความคิดต่างๆที่มันวิ่งวนในหัวเราตลอดเวลา พอมาเจอที่เนี่ยมันทำให้มดรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันรีแลกซ์ตั้งแต่เราก้าวขาเข้ามาแล้วสำหรับใครที่เป็นสายขี้เมื่อยและชอบนวดอยากพักผ่อนนะคะโทรจองคิวได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะธาราร้านนวดเพื่อสุขภาพย่านเอกชัยบางบอนมีที่จอดรถด้านหน้าได้หลายคันมากๆเลยนะคะ